ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง9 5เซนให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห่อรับงานได้ทุกจังหวัด ่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ ติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่109ทับ388หมู่1หมู่บ้านทัญ,ญพฤกษถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110